คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Winner Bet แปดแปดแปด เกม Heist Stakes โจรสาวไม่ ขอมาทางเพจนะแต่เกมนี้เคยเล่นแล้วแหละแต่ว่าน่าจะไปพร้อมช่องเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> ไม่เป็นไรไม่ได้เล่นนานละใส่เลยแล้วกันงบ สิบสี่ เค แบบแปดสิบ แปดสิบ แปดสิบ เปียดเสียดเลยล่ะ มีวายมา จำไม่ได้ว่ะใน free game มันเพิ่มตัวคูณใช่ไหมใน free game หรือเปล่า ไป ยาวไป หวังว่ามันคงจะเข้าง่ายกว่า Y Bandito นะ Y Bandito นี่ผมจะแบนมันละไม่กล้าเล่นละ กากเกิน งบ สิบสี่ เค ครับขอบวกสัก สี่ เค พอใจแตกนอกก็ได้เกมนี้แตกนอกโหดอยู่ หนึ่งตัวเท่านั้น แม่โจรสาว จัดให้พี่หน่อย เคหนึ่งมา เสียงยังไม่กลับมาเลยนะครับ <laughs> ขนาดนอนพักมาแล้ววันหนึ่งไม่น่าห้าว อย่าเก่งกับเหล้า อย่าเก่งกับเหล้ากับเบียร์เตือนไว้เลย เป็นอะไรที่ วิงเวียนหน้ามืดตาลาย เพื่อ โชว์ เราจะเร่งความเร็วกันดีไหมเร่งดีกว่าเนาะ ไปดีกว่าครับเดี๋ยวเจอกันตอนเข้า free game แล้วกันไป เฮ้ยแต่ดอกนี้ combo ยาวมากนะ กลับมาหมื่นสี่แล้วเนี่ย big win ไปเออ ไปต่อไปต่อครับ ดอกนี้มาอีกแล้ว big win แน่นอนจังหวะนี้ แต่ free game ยังไม่เจอนี่ครับผม มา สองพันห้าร้อย ขึ้น bet ไปหนึ่งร้อยครับลุย ลงมา โอ้โหโคตรนานเลยอ่ะหมุนไม่เข้าเลยครับ มาไม่เล่าไม่มาอีกขึ้นแม่งเลยมาสองร้อยรู้แล้วรู้รอดครับ ไม่ต้องเร่งแล้วความเร็วอ่ะอยู่ด้วยกันเลย จบก็จบไปพร้อมกันนี่แหละโอ้โห สุดยอดหมุนโคตรนานครับ ปั่นมาเกือบยี่สิบนาทีได้นะ ไม่เข้า โหดเกิน โอ้ โอ้โหกว่าจะมา เหลือสี่พันหมดไปเกือบหมื่นหมดไปหมื่นนึงอะมา ดีๆนะ โอ้เอาละ โอ้ เอาวายมาดิ โหอย่างเจ็บดอกนี้บอกเลย โอ้ยังไม่ได้อีกยังไม่ไหลอีก เคหนึ่งมา เอาวายมาครับแถวสามอ่ะ โอ้โหไปลงแถวสองอีก แต่ลงแถวสามก็ไม่ได้อะไรนะ มาแล้ววะทันไหมเนี่ย ไหลไหลไอ้บ้าเอ้ย เอาไงดี เลิกไหมยอมเจ็บเอ้ย ลงเหอะลงเหอะแก้ตัว แก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อยแก้ตัวหน่อย มาใส่กันต่อครับเบ็ดสองร้อยนี่แหละ รู้แล้วรู้รอดจบคือจบมาคือมา นี่ก็แตกนอกไป อืม อืม เอ๊ะ อืมเจ็ดพันสุดท้าย เจ็ดพันสุดท้าย แม่โจรสาว อย่าให้พี่โมโห เดี๋ยวน้องจะโดนจัดหนักโอ้โหช่องเยอะอยู่นะ ถ้าลงมาก็ไม่น่าเกลียดนะ ลงมาก็ ไม่เอ้ยมาอือหือล็อกสุดท้ายเลยมึง มารอบสองครับ นั่นแหละมาแต่วันแบบนี้หน่อย ไหลนะครับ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  เจ สอง กระเป๋าหนึ่งเอ้ยได้อยู่ไหลไปไหลไป อืม ดีๆมีวายสวยเอาวายแถวสามมา จึ๊กไม่ได้ เฮ้ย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  กระเป๋ากระเป๋า เออ เคหนึ่ง ไม่ไหลเลยว่ะรอบสุดท้าย กระเป๋ากระเป๋า โอ้เป็น scatter อีก สองรอบก็เกลือสองรอบไปต่อครับ เจริญ เอ สอง สวย วายลง เออ มาดิมาดิมาดิ ไหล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  กระเป๋าถุงเออ สี่พันแล้วครับห้าพันครับ สอง โจรหนุ่มก็โดนพี่ตบมาแล้วนะหกแสนนะ ทำไมโจรสาวดื้อจังอะ แต่ดูทรงไม่น่ารอดครับ รอดยาก อืม เฮือ นอนนาแยกย้ายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ